อ้าวปอทำงานไปไม่ผิด อ่ะปอปิดทางนั่นแหละ โอ้ย
เอาก็ว่าใคร <laughs> สวัสดีค่ะ
อ้าวอ่างเปาว่าเนี่ย
ถูกหวยเหรอ
อ่างเปาว่า
สวัสดีครับ เออเห็นไหมล่ะสวัสดีครับด้วย
ถูกหวยเหรอ ตาเชียนมาวันหวยออกได้แสดงว่าตาเชียนถูกหวย
<laughs> ใช่ แสดงว่าถูกหวย
มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ป๋องแปงนะฮะ
มาเมื่อ2 วันที่แล้วแล้วครับเลย
นั่นไงต้องมีของติดตัว
อย่าเรียก
เอายืนได้อยู่ติ
ว่าแล้วต้องมีของติดตัว
เดินได้ กูยืนได้แต่มึงยืนไม่ได้
เราไปไหน
เล่นบอลกับพี่เบียร์แล้วลูก อย่าชอบเล่นน้ำขนาดนั้น
อ่างเปาอยากเล่นน้ำแต่ไม่ได้เปิดน้ำ
เล่นบอลกับพี่เบียร์แล้วเออไปเตะบอลกับพี่เบียร์ดีกว่า
เว้ยเสียงหินไหมอะ
อู้
อย่าเล่นก้อนหินเด้อลูก
เดี๋ยวเดินอะไร
น้องอาเปาไม่เอาไม่เล่นก้อนหิน
เดินลงพื้น หนีก่อน
พี่
ไปไหน
ฉันไปเดินห้างนะก็จะถามว่าพ่อน้องเป็นฝรั่งเหรอคะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าจำไม่ได้ว่าที่อุ้มอะตอมอ่ะ
ทำไม
น้องน่ารักจังเลยพ่อน้องเป็นฝรั่งเหรอคะวะ อีห่ามึงคิดว่ากูดำกูว่าไหม
เขาเอาเต่าไปด้วยหรือเปล่า
เออ
มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้ว อ่ะเต้นเต้น
เอา
น้องจิ๊บก็เป็นคนหนึ่งนะอุ้มได้ทั้งวันอยู่ดีได้นี่
อย่าเล็บเห็น อย่าเล็บเห็น
อุ้ม นานไม่ค่อยได้
รองเท้าหลุด
ใส่พี่เบียร์ใส่ให้น้องหน่อยเร็ว
เฮ้ยน้องเยี่ยวแตก
เอ้า
เฮ้ย ได้ใส่แพมเพิร์สไหม
มาหันมาเล่นบอลกับพี่เบียร์เร็ว เล่นบอลกับพี่เบียร์ เออไปเตะบอล เอา ระวังรถเด้อ
ไปไหน อย่าโยนไปไกลอย่าเตะไปไกล
เอา <laughs>
ไปไหน
โอ้ย ไม่เป็นไรครับ
ขาพลิก
ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย รองเท้าด้วยนี่
ขาพลิกอ่ะ
รองเท้า รองเท้า เดี๋ยวแม่ไปเอา
จะล้ม
ครับ
อ้าว
เอา ไปเอาไหม
ผมยิงเข้าต้อง เอ้ย แดะ อ้าวครับ
เดี๋ยวเปาจะกลับไปไลฟ์สดนะ พี่ๆนะ เดี๋ยวรอก่อน ช่วงนี้มัน วุ่นวายอยู่ <laughs> ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวกลับเอาเปากลับไปไลฟ์สดครับ
ไปไหน ฮะ
พาแม่เดินตากแดดเลยแล้วเปล่า
พาไปไหนอังเปา ทำอะไร อ้าว
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ อย่าไปไกล ไกลนะ อย่าไปไกล อย่าไปไกล
เอา เข่าหัวเข่าเป็นแผลเปล่า หืม
สะดุดต้นไม้
ตุ๊กแกไหนตุ๊กแกอยู่เนี่ย หืม หืม เออ เขาไปภูเขาลูกภูเขาเปาเห็นภูเขา แม่ภูเขา ภูเขาภูเขาอ่ะครับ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  ครับกางเกงหลุดแล้วครับกางเกงหลุดแล้ว
ไอโมจะวิ่งตามเหมือนหมา พี่ก็เบื่อมันนั่นน่ะ
<laughs>
นอนหนีน้องน่ะ
เออใช่ไหม
ใช่ ตื่นแล้วนะแต่ไม่ลุกมากับน้องให้น้องเขย่ามือ ตื่นแล้วแต่ให้น้องเขย่ามือนะ
เกลียดอะจะนอนต่ออะ
อังเปา ทำไมหน้าแดง เอา เอา ไหนแม่ดูหน้าดิทำไมหน้าแดง หมูเดียวอย่าพาน้องวิ่งเดี๋ยวน้องล้ม เดินเอาเดินเอาอย่าวิ่ง อย่าไปใกล้กันขนาดนั้นมานี่ ไม่ต้องไปขนาดนั้นป้าเดินตามไม่ไหว หาที่นั่งแล้วนะนี่ ทำอะไรเบียร์ ทำอะไรลูกบอลอยู่ไหน
ลูกบอลเตะเข้าป่า
เอาโมเดียรถมา จับน้องไว้ด้วย จับน้องสิเองจะวิ่งทำไม
เขาให้จับน้องไม่ได้ให้วิ่ง ก็จะเดินขวางอันนี้อยู่เนี่ย
มาหลบรถเขาเขามายัง
เดี๋ยวกำลังจะมา
ครับครับครับอย่าดึงกางเกงแม่อย่าดึง ใช่ไหม
ในนี้ก็มีคนขับเร็วรถกระบะไอ้ที่มัน เป็นสายน้ำแข็งอะที่บ้านนี้สั่ง ขับเร็วมาก
ล้มนะ ล้มนะ
ขับเร็ว ที่สุดในชีวิตของหนูแล้ว
แน่อย่าปีนอย่าปีนเปาอย่าปีนครับ บายบาย บายบายใครเขาล่ะ
ก็เขาขับเร็วมากเลยอะป้า
ไม่เร็วหรอกเขาก็ขับเบาสุดแล้ว
สำหรับหนูนะเพราะหนูไม่ชอบความเร็ว
ถ้าช้ากว่านี้ก็เข็นละ เปาตกนะลูกนะ
เราก็พยายาม
เข้าไปทำอะไรอ๋อลูกบอล ไปรีบวิ่งวิ่งทีเดียวเลย รีบวิ่งเข้าวิ่งออก งูมันกัดเองไม่ทันหรอกถ้าเองวิ่งอ่ะถ้าเองเดินอยู่นะทันแน่
ถ้าเองยืนอยู่อย่างนั้นมันจะกัดเองอะน่ะ
มันไม่มีหรอกงูน่ะถ้ามันมีมันกัดเองแล้วน้องเปาไม่เอาไม่ปีน no no no
ถ้ามันมีงูมันก็คงเข้าบ้านตรงบ้านนี้แล้วนะเพราะอยู่ใกล้บ้าน
หาไม้ไปเขี่ยเอาสิ
ไปกัน
ทางเปาเดินเล่นครับ เปาเดินเล่นนะ บรรยากาศตอนเย็น ต้องเดินทั้งเช้า เย็นแต่ตอนกลางวันไม่ได้เดินเพราะว่า ร้อนครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะทุกคนอาจจะคิดว่าอ้าวหายไปไหนกันพาน้องมานี่พาน้องมานี่ น้องเปาอย่าวิ่งไปหาหมา น้องเปาก็ชอบเหลือเกินกับหมาเนี่ย เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าจะกลับมาไลฟ์สดนะอยู่นี่มัน อยู่กันหลายคนมันไม่มีสมาธิ <laughs> เดี๋ยวต้องรอแม่มีสมาธิอยู่กับอาเปาสองคนก่อน อย่าจับพาน้องมานี่พาน้องมานี่
ไปเร็ว ป้าอย่าให้บูจับนะ ป้าอย่าให้น้องจับไอ้บูนะ
ทำไม
อังเปาไปหยิกหางไอ้บูไอ้บูจะกัดแล้ว มันอารมณ์เสียอย่าให้
อืม
จับเด็ดขาดเลย ถ้าจับปุ๊บเปาโดนกัดแขนแน่เลย มันรอยยาวด้วยนะครับ ไอ้บูมันไม่ได้กัดมันกัดปล่อยกัดปล่อยกัดปล่อยเต็มเลย ตอนหนูให้ข้าวมันก็กัดเนี่ยนิ้วเนี่ย
ไม่ที่หนูเห็นมาไอ้บูบูมันจะสลัดเลยนะ
มันหายไป กัดแล้วก็สลัดสลัดอ่ะ
เนี่ยกัดอย่างเงี้ย ไว้กับคอไว้กับปาก อย่างนี้ตลอดเวลา
ถ้ามันกัดอั่งเปานี่ชะตามันขาดเลยนะ
อ่างเปา ย่าบอกถ้ากัดอ่างเปา
อ่าถ้าเพ่งกัดอ่างเปาเหรอป่ะ
ขาดทุกตัว
ขาดเพราะว่าอะไร
เพราะว่าป้าจะสกรรมมัน
ฮะ
กรรมคือยังไงป่ะเอาปืนไปยิงเงี้ยเหรอ
แล้วอิ๋วจะพา หมาทำกิจกรรม
จะเออใช่ เอาแล้วเข้าไปทำไมอ่ะ
เห็นไหม จะหนีน้องไปไหมอ่ะ
น้องอั่งเปาระวังตกนะลูก
ไอ้นี่มันชอบหนีน้องเลย
หาดอกไม้ไปให้
จะทำกิจกรรมให้ไอ้หมา นี่
อะไรดอกอัญชัน
ให้น้องมีหนวดไง
มีคิ้ว
มีหนวดด้วย
ไม่เน้นหนวดหรอก
มาอยากให้ตื่นหน้าใสวันนี้แหละดีแล้ว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ้ทุกครับสวัสดีครับเอาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ถ้าโมมันร้องอ่ะเปาก็ร้องตาม
เงี้ยวน้อย
เห็นไหมร้องเพลงแล้ว
เฮ้ย
ร้องเพลงอะไรปะ
เพลงกระเป๋า
ทำไมหนูไลฟ์สดหนูไม่ได้ยินเสียงน้องอะ นอกจากตอนกรีดอะนะ
ครับเก่งจังเลยอ่ะขอบคุณครับ
หนูไปดูคลิปเมื่อวานด้วยป่ะไม่เห็นมีเสียงเลย
เอาเราปิดเสียงไว้เหรอเองไม่ได้เพิ่มเสียงหรือเปล่า
หนูเพิ่มเสียงจนสุดอะได้ยินแต่เสียงป่ะ
เอาก็ป้าพูดเนาะ
อ่างเปาไอ้นี่คนเดียวอ่างเปาเล่นคนเดียว
ส่วนคำพูดของน้องที่ได้ร้องเพลงไม่ได้ยิน
หนูทำบอลลูด ขี้เกียจเดินไปกลัว
อะไร
น้ำอัญชันไอ้นี่มากไป
เอาบอลไปเยอะเหรอ
ใช่ มันมาบอล
หมดแล้ว
มานี่ มาเร็ว
เอ้ย
สนุกวะ หนี ไปไหน น่ะ
เดี๋ยวน้ำให้น้องกินนะ
อ่างเปา เปากินน้ำ กินน้ำไหม
ไปไหนอ๋อไอ้ไม่มีใครอยู่นะทางนั้นน่ะ มานะมานะ บรรยากาศท้องฟ้าสดใส
เปาวิ่งอ่ะเปาจะได้มีลมหายใจเยอะ
เอาน้ำไหมลูก เอาน้ำไหม
พอว่ายน้ำปุ๊บ
เออ อย่าดึงกางเกง
อ่างเปากินน้ำไหม หนูไม่กล้าไปอ่ะ
ไม่กล้าไปไหน เอ็งโยนเข้าไปทำไม
หนูไม่ได้โยนหนูเตะ
เอาดอกอัญชัน
อันชันเอาไปใส่หน้าอ่างเปา
ใส่คิ้วให้น้อง
แต่หนูทำของหนูตัวเองหนูป้ายหน้าหมดเลย
ไปให้ขนมันขึ้นเหรอ
ขนขึ้นหน้า เพื่อนหนูป้ายแขนเหรอทำไมเพื่อนหนูขนเยอะจังที่แขนอะ ขนใหญ่ด้วยนะ
พ่อแม่เขาขนเยอะหรือเปล่า กินน้ำไหมลูกมาแม่น้ำไม่กินแล้วมา
ข้าเนี่ยคนขายเยอะที่สุด
อ่ะเปาเปากินน้ำเร็วเปาเอาน้ำไหม ไม่เอา
เมื่อกี้หยิบเองนั่นเลยนี่นะ
ไม่ไม่กล้าไปป่านั้น
ไม่กินน้ำเร็ว
มันกล้ามา
ไอโมบอกกล้าแต่มันไม่หยิบให้เมื่อกี้ หนูพยายามจะเตะตรงนี้ให้ออกตอนนั้นน่ะเตะบอลน่ะ เอาเขาจะไปไหน ทำตามทำไม
สอนน้องพูดแล้ว บอก
เนาะ
โมเดียน้องทำตาม เห็นไหมน่ะ
น้องผมนุ่มมากเลย
น้องผมเส้นเล็ก
ผมนุ่มมาก
ดูเก่งเก่งเก่งขาสั่น
ทำทรงผมให้อ่างเปาแบบเท่ๆแบบ
เออทำทรงผมให้ได้
ใช้เหงื่อ แบบใช้เหงื่ออ่างเปา อะไรเป็นไร
<laughs>
ไม่น่าอะไรอ่างเปา
อร่อย
หมามันพอนอนท่าเนี้ยหนูอยากเหยียบมันมากเลย
เอาไหมเปล่าๆเอาไหม
หมากับแมวอ่ะ
เพราะว่า
ถ้ามันนอนท่านี้หนูจะชอบเหยียบมัน หนูคิดนะแต่หนูไม่ได้เหยียบนะ มันเหมือนผ้าเนี่ยผ้าเช็ดตีนอะหมา อะไรนะ
อ้าว นั่งลงพาน้องนั่ง เดี๋ยวพาน้องนั่งตัวนั้นนะ เอา
เลยนั่งพร้อมกันเลย <laughs> เนาะ
ปวด
เหมือนเบ่งขี้เลยอะ
<laughs>
เองมานั่งเร็ว
มันเหมือนเบ่งขี้เลยอ่างเปาอะ
จัดไป เป็นไงล่ะ
เองต้องมานั่งด้วยกันเลย
ขอนอนนะจะได้อาบน้ำใหม่ก่อน
เอ้ย
อะไรอะ
อะไร
เมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้กระดิกอยู่ใต้ใบไม้
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
ป้าก็เห็นนะ แต่ไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไรแต่เห็นว่ามันกระดิก
หนูเคยเห็น
หนูก็เห็นมันกระดิก กระดิกเหมือนมีสัตว์อยู่ในนั้นน่ะ
ที่นี่หนูเคยเห็นกระต่ายแล้วนะ
ป้าก็เคยเห็นกระต่ายใช่ไหมป้าที่โดดอยู่ตรงเนี้ย
หมา
อันนั้นหมาอันนี้กระต่ายของจริงเคยเห็นแล้ว
ป้าเคยเห็นกระต่ายป่าเหมือนกัน
รู้ไหมที่นี่มีคนดังด้วย กำลังถ่ายคลิป ยอดวิวเป็นล้าน
ป้าคะติดตามไว้หน่อยอ่ะ
โอ้ยทุกครับด้วยน้องปอยกมือไหว้ป้าไปแล้วป้าไปแล้ว
วิ่งตามน้องไปเลย ป้าเขาพาน้องไปเดินเล่นถึงบ่อเต่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย
เขาไม่นอนตรงนี้อ่ะ
นั่งด้วย จัดพลอยจัดพลอย
เหนื่อย เหนื่อย
เอาอะไรวะ
นั่นน่ะกระดองมันอยู่นั่นน่ะ นี่มัน
โมเดีย
คลิปอยู่ว่าเดินหนีอ่ะ
ครับลูกเข้าไปไม่ได้ลูกเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเต่ากัด ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
เต่ามันเกลียดสีดำไหม
เออดูเต่า
เต่ามันเกลียดสีดำเหรอ
นี่ หนูเข้าไปไม่ได้
ไม่เอาไม่เข้าน้องเอาเปาไม่เข้า
ไป ไปไปไปเล่นถนนกันเปล่า
เข้าไม่ได้ ไป
ดูปลา
อะไรมันอ่ะ
น้องดูปลาโอ้ยปลาครับ
ตอบแล้วดูปลาอยู่
ปลาอะไร ปลาไหมครับ
โอ้เปล่ามานี่
น้องไม่เข้าลูกไม่เข้าลูก
นี่
ปลา
เปล่า
กำลังสนใจเต่าอยู่
ชอบไปสิ โอ้ย เมื่อย ดูเต่าเมื่อยให้ดูปลาเมื่อยเลยปวดแขน จะดูตาปลา ไม่ให้นั่งตรงนั้นเลยนะน่ะ เอาตีนห้อยไปหาปลาเลยอ่ะ ไม่มีกลัว
เต่าเขาตัวใหญ่มากเลย
มีตัวเล็กนะ
มีกี่ตัว
โอ้ยมีสี่ตัวอยู่ในนู้นด้วย
ตัวนี้ก็ตัวหลายหมื่น
อ๋อนก ตัวใหญ่
เต่าอะไร
มีกี่ตัว
สี่ตัวมั้ง
สี่เลยเหรอป่ะ
มีข้างในเนี่ยเดี๋ยวว่ามันกัดมือนะ
น้องอาเปาอย่าเข้านะน้องอาเปาไม่เข้านะลูก ดูข้างนอกพอ
มันกัดมือนะ
เออโมเดียเข้าไปทำไมออกมานะ เคยเห็นเต่ากัดหรือยัง
เต่ามันกัดนิ้วขาดใช่ไหม
น้องอาเปาไม่เข้านะ
รู้ว่ามันจะกิน
มันกัดนิ้วขาดเลยนะ
ก็ตัวมันใหญ่ใช่ไหม น้องอาเปาไม่เอาไม่โยนเข้าไปลูกไม่เอาไม่เอา
เปล่าไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ครับป่า
ไปดูตายตายไหมเปา
ไปดูกระต่ายปะ
เปาไปดูตายกันเปา
ไปดูกระต่ายปะ
กระต่ายกระต่าย เปาเปาแล้ว
ไปไปดูกระต่าย
ตายตายตาย ตาย
เอาไปดูของพี่เขาทำไมอ่ะ
สองตัวเลยตัวใหญ่ด้วย
น้องน้องน้องอย่าจับลูกอย่าจับ เปาเปาอย่าจับครับดูเฉย
โอ้มันกินกระดาษเล่นแล้วเหรอป่ะ
เฮ้
เปาเปาไม่เข้าลูกเปา
เออไม่เอาไม่ปิดไม่ปิด
ไม่เข้าไม่เข้า
บ้านเขา
นั่งดูเฉยนั่งดูเฉยไปไปไปเราไปเล่นถนนกันไปเล่นถนนกันไป เปา โมเดีย
ไปแล้วเปาเปา
ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไป
ป่าเขาตัวใหญ่มากเลย ลายเหมือนแพนด้าเลย
ใช่ ไปลูกไปทางนู้นไปเล่นทางนู้นไป
อะไร เต่ากระต่ายเขาลายเหมือนแพนด้าเลย
บ้าน
ก็ลายมันเหมือนแพนด้า ก็ลายมันก็เหมือนแพนด้าไงเรา
แพนด้าไหนอะ
ก็แพนด้าที่อีสาน
อะไรกัด